ตรงฝั่งพระประแดง อยู่ใต้สะพานภูมิพลนะครับสะพานภูมิพล เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เมื่อกี้เพิ่งไป สวน สาธารณะ สวน สวนศรีนครจำกัด นะครับ อยู่ตรงบางกระเจ้า แล้วก็ขับรถกลับคอนโด นะก็ผ่านสวน สาธารณะลัดโพพอดี ก็เลยเข้ามาเดินออกกำลังกายต่อนะครับ สวนสาธารณะลัดลัดโพนะครับ เป็นสวนสาธารณะที่ไม่ใหญ่นะ แต่ว่า ตอนเย็นๆคนจะเยอะนะครับ บรรยากาศมันจะสวยงามเพราะว่ามัน อยู่ใต้สะพานภูมิพล ยิ่งตอนกลางคืนนะครับ สะพานภูมิพลเปิดไฟนะ มันจะสวยงามมากเลย สวนสาสวนสุขภาพลัดโพนะครับ เราเดินออกกำลังกายกันต่อนะครับเดินไปเรื่อยๆ ให้ได้หมื่นเก้า <laughs> เดินอยู่ที่ บางกระเจ้านะครับได้หกพันกว่า ก็เลย กำลังจะกลับบ้านนะครับ สวนสาสวนสุขภาพตรงนี้ก็อยู่ทางผ่านพอดี ก็เลย หยุดแป๊บหนึ่ง มาเดินออกกำลังกายต่อครับ ให้ได้ หนึ่งหมื่นเก้า หนึ่งหมื่นสเต็ปครับ ดูด้านบนนะครับจะเป็นสะพานภูมิพล สวยงาม มองแล้วแบบ มันเป็นสะพานที่ <laughs> โค้ง คด ได้อย่างลงตัวสวยงามเลยแหละนะครับ สวนสุขภาพลัดโพครับ เดินออกกำลังกายกันต่อครับ อยู่ใต้สะพานภูมิพลพอดีเลย กลางคืนถ้าเขาเปิดไฟมันจะสวยงามมากเลยนะเนี่ย สวนสุขภาพขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่ อ่า เดินกันต่อครับ เดินกันต่อ <laughs> อะไรเนี่ย สงสัยจะเหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> ออกกำลังกายเหนื่อยแล้ว <laughs> อ้าว เป็นไงบ้าง ลุกลุกลุกไหวไหม <laughs> เหนื่อยเหรอ <laughs> ลุกไหวไหม <laughs> มองอะไร ลุกเร็ว <laughs> น้องมองด้านบน ไป ออกกำลังกายกัน เอาลุกขึ้นมาเร็ว ลุกลุกเร็วเร็ว คุณแม่ไปไหนแล้วอ่ะ คุณแม่ไปไหน <laughs> ไป เดินออกกำลังกายเร็ว <laughs> ไม่ยอมลุกเลย <laughs> เด็กน้อยครับ คุณแม่พามาเดินเล่นนะครับ ไม่ยอมเดิน จะให้คุณแม่อุ้มตลอด แม่ก็อุ้มไม่ไหว บรรยากาศข้างบนเป็นสะพานภูมิพลครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ เป็นสวนสุขภาพนะครับ เขาเรียกว่าสวนสวนสุขภาพลัดโพ อยู่ใต้สะพานภูมิพลเลยนะ เป็นสวนสุขภาพขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าสวยงามนะ เพราะว่าด้านบนมันจะเป็นสะพาน สะพานภูมิพล ตอนกลางคืนนี้เขาเปิดไฟมันจะสวยงามมาก เราสามารถที่จะมาจากฝั่งกรุงเทพได้นะครับมันจะมีเรือข้ามฟากนะครับ จากฝั่งถนนพระรามสามนั่งเรือข้ามฟากมาได้ ห้าบาท ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ปวดแขนเลยเนี่ย <laughs> เหมือนฝนกำลังจะตกแล้วล่ะนะครับมืดๆละมืดละ โอ้ดอกไม้ยังสวยงามเลยนะครับดอกลีลาวดี หางนกยูงก็สวยนะ มาดูอันนี้ หางนกยูงครับ เริ่มจะ ออกดอกแล้วนะครับ ยังไม่เยอะแต่ว่ามีความสวยงามอยู่มีความสวยงาม สะพานภูมิพลหนึ่งครับภูมิพลหนึ่ง ส่วนสุขภาพแห่งนี้นะครับก็จะมีเครื่อง ออกกำลังกายมีสนามเด็กเล่นนะครับนะ อุปกรณ์สำหรับเด็กก็มีนะครับ มีเครื่องออกกำลังกายสำหรับสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ที่สำคัญเราก็เดินออกกำลังกายไปก่อนนะ มองขึ้นไปด้านบน <laughs> ดูสะพาน
สมองใช่ไหม ถ้าไม่มีสมองไม่ได้กิน กระดูกนี่ไม่เหลือหรอกเจอสมอง
เดินออกกำลังกายกันครับ สวนสาธารณะอยู่แถวใกล้ๆพระรามสามนะครับ ก็จะมีนี่แหละ ข้ามฟากมาก็จะเป็นอ่า สวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับ แล้วก็อยู่ใต้สะพานแขวนพระรามเก้าก็จะเป็น สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตรงนั้น อันนั้นก็ไม่ถือกับใหญ่มากนะครับ แต่คนก็ ไปออกกำลังกายกันเยอะเหมือนกัน ช่วงเย็นๆ ดอกคูณ เห็นดอกคูณบานแล้วคิดถึง อีสานบ้านเรา ช่วงนี้ดอกคูณน่าจะเยอะแล้วนะครับ บานเยอะแล้วแถวอีสาน ตรงบริเวณที่อยู่ไกลๆก็คือใต้สะพานภูมิพลนะครับ มันจะมีท่าเรือข้ามฟากนะครับ ไป ฝั่งพระรามสามนะ เรือข้ามฟากห้าบาทนะครับ ส่วนมากก็จะเขาเอารถมอเตอร์ไซค์ข้ามมาได้นะครับ เอาลงเรือแล้วข้ามมาได้ นะ ฝั่งพระรามสามข้ามมาฝั่งคลองลัดโพนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที อยู่ใต้สะพานภูมิพลเลย ไปต่อครับ เดินต่อครับ เดินต่อ <laughs> ดูสะพานนะครับ สวยงามมาก <laughs> มือไม่ค่อยนิ่งครับ เพราะว่าไม่ได้เอาไม้ อ่า ไม้เซลฟี่มา ถือกล้องถือสดๆเลย มาดู นวัตกรรมความสวยงาม นะครับประติมากรรมของสะพาน ภูมิพลนะครับเรามามองจาก สวนสุขภาพลัดโพนะครับมองขึ้นไปแล้วจะสวยงามมาก ดูสะพานครับ ภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองนะครับ โอ้ฝนกำลังจะตกไหมนะ ฟ้าร้องละ โอเคครับเพื่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม นะครับ ดูเหมือนฝนใกล้จะตกแล้วนะครับขอ ยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฟ้าร้องหนักมากเลย อ่าก่อนไปให้ดูบรรยากาศ ใต้สะพาน เป็นสวนสาธารณะขนาดเล็กครับแต่ว่าตอนเย็นนี่คนก็มาออกกำลังกายกันเยอะอยู่นะ เยอะเลยล่ะ อ๋อ โอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ